ถ้าหากจะพูดถึงนักฟุตบอลคนหนึ่งที่โด่งดังและมีอิทธิพลทั้งในโลกฟุตบอลและในวงการแฟชั่น หากนับทุกยุคทุกสมัย ยังไงเดวิดเบ็คแฮมเจ้าของฉายาเทพบุตรแห่งวงการลูกหนัง ก็น่าจะเป็นชื่อที่ผู้คนนึกถึงเป็นอันดับแรกๆเสมอนะครับ เพราะนี่คือแข้งซูเปอร์สตาร์ที่เป็นไอดอลตลอดกาลด้วยท่าเหวี่ยงแขนปั่นฟรีคิกอันเป็นเอกลักษณ์ ทักษะการเล่นลูกตั้งเตะและการเปิดบอลที่ตราตรึงใจแฟนบอลทั่วโลก ความหล่อมีสไตล์ที่อยู่คงกระพันชนิดที่ว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรผู้ชายคนนี้ได้เลยนอกจากจะมีหวานใจเป็นสุดสวยอย่างวิกตอเรีย อดีตสมาชิกวง Spice Girl จนทำให้หนุ่มหลายคนในยุค เก้าสิบ อิจฉาตาร้อนแล้ว เดวิดเบ็คแฮมยังเป็นคนที่ไม่ว่าเคลื่อนไหวไปที่ไหน ก็มีแต่สปอตไลท์ส่องขึ้นมา หยิบจับอะไรก็เป็นกระแส แต่งตัวยังไงก็ถูกพูดถึง หรือต่อให้ไว้ผมทรงไหน ก็อยากมีคนตัดตามเช่นเดียวกันครับ และทรงผมนี้แหละคือประเด็นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ หากยังจำกันได้ เดวิดเบ็คแฮมเป็นคนที่เปลี่ยนทรงผมบ่อยเอามากๆนะครับ สมัยยังวาดลวดลายอยู่ในสนาม ไม่ว่าจะเป็นผมสั้น ผมยาว ผมตั้ง ผมแสกกลาง มัดผม เซ็ตผม dreadlock mohawk skinhead เรียกได้ว่าผ่านหัวเทพบุตรลูกหนังคนนี้มาทั้งหมดแล้วนะครับ และหนึ่งในนั้นก็เคยเป็นปัญหามาแล้ว ก็คือทรงผมโมฮอคสุดเฟี้ยวเปรี้ยวใจของเจ้าตัวนี่แหละ โดยย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง เบ็คแฮมตัดทรงโมฮอคเพื่อลงมาเล่นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับเชลซีที่สนามเวมบลีย์แต่กลับโดนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่สุดแสนจะเข้มงวด สั่งโกนหัวก่อนลงสนามไปซะอย่างนั้นนะครับ โดยเจ้าตัวเคยเล่าว่าก่อนหน้าจะโดนโกนหัว ผมใส่หมวกบีนี่ไว้ตลอดเวลา ผมไม่กล้าพอจะโชว์ทรงผมสุดจี๊ดทรงนี้ให้ผู้จัดการทีมดูครับ ผมไปสนามซ้อม พร้อมกับหมวกบีนี้ ลงซ้อม กลับจากซ้อม อยู่ในโรงแรม ตอนกินมื้อค่ำตอนกินมื้อเช้า บนรถบัสไปยังตอนเดินเล่นมาสนาม ผมมีหมวกบีนี้อยู่บนหัวตลอดเวลาครับ แต่ผมก็ถอดมันออกมาเพื่อจะลงเล่นปุ๊บทันทีที่เห็นเขาพูดออกมาแล้วว่าไปโกนมันออกให้หมด ผมยังหัวเราะคิกคักออกมาเบาๆเพราะนึกว่าเขาล้อเล่น แต่เขาสวนกลับมีอีกคำหนึ่งครับ นี่พูดจริงนะเว้ย ไปเอามันออกซะ วันนั้นที่สนามเวมบลีย์ผมต้องรีบแจ้งไปหาแบตเตอเลี่ยนแล้วมาโกนหัวซะงั้นนะครับพอได้รับหนึ่งบทเรียนที่ว่าผู้จัดการทีมใหญ่ที่สุดและต้องมาก่อนเสมอครับ และนี่นะครับคือวีรกรรมสุดแสบของเดวิดเบ็คแฮมถ้าหากใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจกาบอลทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าสายกาบอลต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวกาบอลขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณฟุตบอลที่ทำให้เรามาเจอกัน สวัสดีครับ